สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK แนะนำรถเก๋งมือ2ให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกหาไว้ใช้งานกันนะคะ ถูกใจคันไหนไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชม เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ จึงต้องแนะนำให้ท่านไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ชมเป็น Honda City ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 03 นะคะ เกียร์ธรรมดา รถเจ้าของเดียวค่ะ สภาพดีสีสันสวยงามเดิมๆนะคะน็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน ดูดีเครื่องยนต์นิ่งๆ เงียบๆ สไตล์ Honda เลยทีเดียวนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ เบนซินนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงดังนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ รถไม่เคยเฉี่ยวชน สามารถซื้อไปใช้กันได้เลยนะคะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้ค่ะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะคะ เลขไมล์300,000 กว่าโล เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะ คันนี้ 75,000 บาทค่ะทุกท่านเข้าไปดูรถกันได้ที่จังหวัดอุทัยธานี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ถูกใจยังไงเข้าไปดูรถไปตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจ ก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ